สวยเกินไปมุ้ยกับ 5 อันดับ นักร้องลูกทุ่งอินดี้สาวที่สวยที่สุดในไทย อันดับ 5 กวาง จิรพรรณ นักร้องสาวเสียงหวาน เจ้าของเพลงฮิตมักอ้ายหลายเด้อ เธอไม่ใช่แค่เสียงดี แต่ยังมีเสน่ห์เฉพาะตัว รอยยิ้มกระชากใจสุดๆ คนนี้บอกเลยตัวจริงน่ารักมาก อันดับ 4 กระต่าย พรรณนิภา จากเด็กสาวบ้านๆ สู่ซุปตาร์ลูกทุ่งอินดี้ เจ้าของเพลงดัง สันดานเก่า ที่ยอดวิวพุ่งกระฉูด ความสวยและความสามารถมาเต็มแบบนี้ ใครจะไม่หลงรัก อันดับ 3 มดแดง จิราพร อีกหนึ่งสาวเสียงดี ที่มาพร้อมความน่ารักสดใส ดีกรีความสวยไม่เป็นรองใคร แถมยังมีเพลงฮิตติดหูที่ทำให้แฟนๆ หลงรักกันทั่วประเทศ อันดับ 2 ลำไย ไหทองคำ แซ่บที่สุดต้องยกให้เธอ เจ้าของเพลงผู้สาวขาเลาะที่ทำให้เธอแจ้งเกิดแบบถล่มทลาย ทั้งเสียงดี หุ่นเป๊ะ และลุคสุดปัง บอกเลยว่าฮอตไม่เคยแผ่ว อันดับ 1 มินตา อินทิรา ขึ้นแท่นนักร้องลูกทุ่งอินดี้ที่สวยที่สุดในไทย ใบหน้าหวานละมุน มีเสน่ห์เกินต้าน บวกกับเสียงร้องที่ไพเราะทำให้เธอครองใจแฟนๆ ได้อย่างรวดเร็ว คนนี้สวยระดับนางแบบ